นี่นี่นี่โอ้ เพิ่นเอามาซบใส่กันแบบนี้ได้บ่โห
อ๋อนี่เนาะนี่เนาะ
เออ
เพิ่นเอามาใส่กันเนาะบ่จับเนาะ
โอ้มันคือว่าเพิ่นโอ้มาโอ้
โอ้ อ่า
เจ้าเงืดบ่เจ้าเงืดบ่เพิ่นเฮ็ดได้จังได๋บ่โหนี่เงืดบ่
โอ้ยเจ้าเงืดตัวใดดินี่บ่แจ๊บ
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาเจ้าสิมาเงืดหยังนี่เจ้าเงืดพุ่นน่ะนะเจ้าเงืดพูนน่ะ
โอ้นั่นบ่
แม่นพุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเอาตั้งขึ้นได้จังได๋เสาอันนั้นบ่
โอ้ยอันนี้แหละเพิ่นจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงในบ่แจ๊บ
อันนั้นได
แม่น
โอ้
เออเจ้าเงืดบ่
งึดแล้วเสาน่ะเพิ่นเอามาเพิ่นเอามาวางในได้จังได๋เสาน่ะ
เอาเพิ่นก็สิขุดดินก่อนตัวเจาะเสาเข็มก่อนตัวบ่แจ๊บเพิ่นสิวางเลยธรรมดาบ่ได้เด้
แล้วเพิ่นยกเอารถยกมาตั้งใส่บ่
ต้องวางแผนบ่แล้วห้วย
บ่ได้เฮ็ดนั่นบ่
เพิ่นก็มาเทปูนซะนี่แล้ว
โอ้มันเทใส่นี่เลย
เพิ่นก็ใส่เหล็กอยู่ตรงนี้แล้ว
เอาผสมปูนในนี้บาดนี่หลายปานนี้
โอ้โห บ่แจ๊บเอ๋ยนะโอ้โหคนไทยนี่สุดยอดอยู่แล้วเรื่องนั้นนะ
โอ
นะแต่เห็นคือมีคนสร้างแม่นบ่
้ นั่นแหละจังหวะ
คนไปใส่เลย
งึดงึดแห้ง
อ่าพุ่น
จ้องใส่คนจักคนในการที่จะเทปูนเสาหนึ่งนี่นะ
ไปสงสัยมันนั่นบ่
บ่เห็นคนจักคนบาดนี่ปัญหา
เอาไปไปใส่คนน่ะ
เออ
จังว่าเด้อบัดนี้บ่าวบ่กับเว้นคนด้วยกัน
เสาหนึ่งจักจอจักแท่งไอ้
อ่า
ตอหม้อเพิ่นจักแท่งนี่บ่เห็นคนโอ้เด้เพิ่นมีรถ แม่นเพิ่นรถรถอันบ่มาเฮ็ดบ่โอ้
ใส่
บ่ได้หันมารถอันนั้นบ่
โอ
รถยังอันนี้บ่มาเฮ็ด
้ยรถเพิ่นสิใหญ่กว่านี้ได้อบ่แจ๊บเอ้ย
ง่ายกว่านี้อีก
แม่น
รถรถกันเลย
ไปไปไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในบ่แจ๊บ
โอ้ยเบิ่ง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 
ไปเบิ่งข้างในกันเนาะเฮาเป็นหยังคืออยากไปเบิ่ง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบ่รถหัน
ใส่ใส่ใส่
ยืนเทิงหันเห็นบ่
โอ้
ใส่รถนั่นแหละหันยืนเทิง
เอาไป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 เบิ่งกัน
โอ้โหรถขึ้นไปเทิงก็ได้เสือได้บ่โบ
บ่แม่นรถเด้นั่น
เอาบ่แม่นว่าซั่น
เคนเพิ่นบอกหรือว่าอิหยังล่ะบ่บ่บ่แน่ใจเด้อ
อ๋อผมพี่น้อง ตั้งเทิงได้ไงอ่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้ได้เห็นและได้สัมผัสกับตาของตัวเองนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ โครงการก่อสร้างนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือโครงการก่อสร้างรถไฟเนี่ยความเร็วนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับก็จะเป็นช่วงบางปะอินนะฮะบางปะอินไป อ่าพระนครศรีอยุธยานะฮะท่านผู้ชมครับเป็น ช่วงที่สามช่วงที่สี่นะครับบ่าวโบ้เองผ่านมาก็ได้มาเห็นและก็สัมผัสด้วยตาของตัวเองครับพี่น้องครับ นี่เลยครับตรงนี้เป็น อาจจะเห็นรถไฟนะฮะรางรถไฟนะครับเหมือนจะเป็นรางคู่นะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นคู่หนึ่งฝั่งนี้ก็เป็นคู่หนึ่งเนี่ยตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สถานีบางปะอินพี่น้องเอ้ยโอ้โห จะมองเลยเห็นว่ามีการก่อสร้างเนี่ยตรงไกลๆเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่ได้เห็นและก็ได้สัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับป้าย ป้ายเส้นทางที่จะวิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะฮะ บางปะอินเนี่ยฮะไปนั่นก็จะเป็นบ้านโพ นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นคลองพุทพุทธานะฮะพุทธาพุทธานะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเองกับโบเก่งภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับ ระหว่างสถานี เอ้ยแล้วสิ่งที่เห็นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป้าอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยนะอ่อนซ่อน ประเทศไทยอ่อนซ่อนไทยแลนด์ โอ้โห สุดยอดแห้งนะฮะสุดยอดเมื่อได้เห็นกับตาของตัวเอง อ๋อฝั่งนั้นพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ย จากจุดก่อนที่บ่าวโบเคยไปนะฮะจะเป็นจุดอยู่ที่มวกเหล็กนะฮะสระบุรีนะฮะส่วนหลายเนี่ยตอนนี้มาที่ช่วง อ่าบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นนี่เลย ตรงหน้าของบ่าวโบนะฮะถ้าเกิดซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะจะมองเห็นเหมือนมีการ ก่อสร้างมาแล้วครับพี่น้องครับ แล้วอีกฟากฝั่งหนึ่งนะฮะมุ่งหน้าไปทาง พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เลยครับพี่น้องครับ คือจะมองเห็นเสานะฮะเสาที่ เหมือนขึ้นจากตอหม้อนะฮะแล้วก็จะเป็นฐานเสา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นถนนนะครับ ตรงหน้าสถานีรถไฟฟ้า รถไฟพี่น้องครับขอขอไฟอีหลีเด้อเนี่ย บอกพิษบอกเทกบาโบก็ได้ เป็นถนนเนี่ยที่สวยงาม นี่แหละคือสิ่งที่ได้เรียนรู้ได้เห็นได้สัมผัสของจริงของแท้ประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งนะครับบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งท่านผู้ชมจะเห็นหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายสถานที่นะฮะหลากหลาย อันซีนนะฮะที่เป็น สิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทย แนมไปฟังนี่แนมไปฟังนี่พี่น้องเอ๋ยนะครับควบคู่กันไปกับ รางรถไฟนะครับจะเห็นถึงได้ว่าความสวยงามและความตื่นเต้น อีกหนึ่งรูปแบบเนี่ยความอลังการของ โครงการก่อสร้างของประเทศไทย รถไฟความเร็วสูงพี่น้องเอ๋ยว้าว เดี๋ยวบาบูจะไปไกลๆและไปสัมผัสไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมนำบาบูอีกเทื่อนึงกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้จะมองเห็นสถานีนะฮะสถานีบางปะอินนะครับ สถานีรถไฟนะครับ คือมื้อนี้นะฮะตัวเองก็มีความตั้งใจนะอยากจะมาเห็นสถานที่ที่อ่านอกจากจะเป็นทุ่งไร่และทุ่งนาหรือว่าถนนหนทางนะฮะแล้วมื้อนี้ก็ได้มาเห็นอ่ารถไฟนะรถไฟความเร็วนะที่เพิ่นมีการก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่บางปะอินนะฮะที่มุ่งหน้าไปทางพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะฮะและนี่คือสิ่งที่บอกกันเลยว่านะฮะอ่าอยากให้ผู้คนได้รับรู้นะครับว่าประเทศไทยเพิ่นจะมีรถไฟความเร็วสูงนะฮะถ้าการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นอย่างที่อลังการและตื่นตาแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะบอกกันเลยว่ารถไฟธรรมดานี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเจอรถไฟความเร็วสูงของเมืองไทยนี่นี่ของแท้เลยล่ะ <laughs> มื้อนี้นะพี่น้องนะบ่าวเองก็มากับบ่าวแจ๊บนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยฮะแต่ก็พาบ่าวแจ๊บมาเบิ่งเนี่ยห้วยเจ้าแล่นอีหยังบ่าวแจ๊บนั่นเจ้าแล่นไปไส
มันบ่ได้เฮ็ดไปให้แลเด่นบ่นี่
เห็นเห็นแล่นอยู่เห็นรถแล่นนี่แหละเอา
ว้าโอ้
นี่เขาบ่ได้เจ้าแล่นเด้
อันนี้รถไฟฟ้าความเร็วสูงบ่บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าไปไสเดี๋ยวนี้
เอาบ่แม่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงบ่นี่
อันนี้บ่แม่นรถไฟฟ้าดีเซลรางรางคู่เนี่ย
เอา โอ้ รางคู่ดีเซลล่ะ
ความเร็วสูงยังบ่ทันแล้วว่าจะพูดความเร็วสูงเห็นบ่
อ่าคือเฮ็ดลายแท้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่สี่
เพิ่นเอิ้นว่ารางคู่
โอ้
ฝั่งนี้คู่หนึ่งฝั่งนั้นคู่หนึ่ง
โอ้
รถไฟดีเซลราง
ดีเซลล่างหน่อยนี่เนาะ
มานี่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 จะไปไสน่ะ
เหยียบนิดนึง
นี่จะสิฮ้อนเป็นลมเป็นแรงเด้
โอ้บางปะอินได้นี่
เอากับบางปะอินตัว
คลองพุทธาบ้านโพ
เจ้าอ้างเป็นอยู่บ่
คลองพุทธาบ้านโพบ้านโพหน่อยบ้านโพหน่อย
บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บจะฟ้าว
ยังไง
เจ้าเคยเห็นรถไฟความเร็วสูงบ่
เคยยินแต่สื่อนะ
เคยได้ยินแต่ชื่อ
แมน
เห็นได้ยินอยู่ไส
อ่าได้ยินอยู่ในโทรทัศน์อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ
อ้าวแล้วอยู่ไสล่ะ
อยู่เพิ่นว่าอยู่ประเทศลาวเพิ่นว่า
อยู่ที่ลาว <laughs> จะมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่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 เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้มันตอหม้อได้รถไฟนะไส
เอากะตอมอแต่มันเป็นโครงการก่อสร้างอย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็ว
โอ้ รถไฟความเร็วสูง
จักสูงจักบ่สูงเลยบ่แจ๊บเอ้ยตอนนี้เขาอยู่ที่บางปะอินเด้อันนี้เป็นช่วงบางปะอินไป
บ่ บางปะอิน
อยุธยาน่าจะเป็นช่วงที่สามที่สี่นะของการก่อสร้างนะ
ช่วงนี้บ่
แมน
โอ้เพิ่นไอ้ที่ไปเชื่อมกันสระบุรีนั่นน่ะบ่
ก็นี่แหละจากนี่แล้วจากทางแยกต่างระดับบางปะอินเนี่ยไปจากกรุงเทพผมเนี่ย
ไปพูดเลยบ่นี่
ไปโคราช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ทางนี้ไปกรุงเทพหรือทางนี้ไปกรุงเทพ
ทางเนี่ยไปกรุงเทพ
โอ้
นี่นี่นี่
ทางนี้ไปไอ้โคราชไปสระบุรีไปโคราชพุ่นทางนี้นี่
เมนไปอยุธยา
โอ้ เพิ่นเฮ็ดได้หลายปานนี้เลยเด้บ่โบ้เนาะ
เอาแจ๊บ
ฮะ
เจ้าเห็นสิ่งนี้เลยนะบ่ว่าสิเป็นทางด่วนเจ้าก็เห็นเนาะเพิ่นก่อสร้างเนาะ
เห็น เห็นเห็น
นี่เพิ่นก็ก่อสร้างเด้
เพิ่นก่อสร้าง
แล้วมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เพิ่นก็ก่อสร้างเด้
ก็ก่อสร้าง
เจ้าเงินบ่ว่าประเทศไทยเอาเงินมาจากไส
เงืดเงืดคือว่าก่อสร้างพร้อมกันเลย อยู่ทางโคราชก็ เอ็ม หก เนาะมอเตอร์เวย์อยู่ทางพระรามสองอีกมีนะยังอีนั่นก็
เอ็ม แปดสอง
เอ็ม แปดสอง ก็ก่อสร้างอยู่ มันยังมีรถไฟความเร็วสูงก่อสร้างอีกบาดนี้
ขึ้นพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยบัดเพิ่นเอาเงินมาใส่เอางบประมาณมาใส่เอาเอาสร้างมาใส่หลายกันเด็กกระดอกแท้นี่
โอ้ จากตรงนี้นะ เฮาบ่ฮู้ว่าเราสร้างมาจากไสแต่แน่นอนคนไทยแน่นอน
อ่า โอ้มันแน่นอนแล้วบ้านเพิ่นเนาะประเทศไทยเพิ่นก็แน่นอนเพิ่นต้องเป็นบ้านเพิ่นอยู่แล้วโอ้
คนไทยเก่งบ่
สุดๆ
แต่จะฮู้ว่าเสาใหญ่ส่ำใด
โอ้เจ้าเจ้าเบิ่งนะ
นะ
ไอ้ไอ้อาคารหลังนั้นเนาะนะ ตั้งขึ้นไปนี่สองเสานี่คือสิซ้ำกับอาคารอำเภออาจจะเกินนะ ความใหญ่นะของเสานะ
อยากฮู้ต้องย่างไปยืนเทียบเลยไป
อืมอย่างไปนิดนึงบ่
ไปย่างไปเทียบเลยอยากฮู้ไปว่าใหญ่ส่ำใด
ไปไป
เอา อ่ะต้องพิสูจน์บ่าวลาวอยากพิสูจน์ว่าเสาตอม่อหรือว่าเสาทางรถไฟความเร็วนี่ สูงใหญ่ส่ำใดต้องไปพิสูจน์เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเด้อบ่าวจับสงสัยแล้วตอนนี้ว่าใหญ่ส่ำใด
อ๋อ
ต้องย่างเข้าไป พิสูจน์ ให้เห็นกับตา เอาเอาไปจังไหนไปจังไหนนี่นี่ ฮะ เอ้ย
ผีลึกบ่โบ
ฮะ
<laughs> ข้างนึงนี่ สองว่าข้าง สองว่า
จักใหญ่จักหน่อยส่ำใด
สองว่าครึ่งมาโบลงไป โอ้ ผีลึก
เงยหน้าขึ้นไปดู
<laughs>
ป๊าโธ่
ห้าหกคนโอบบ่โบเห็นห้าหกคนโอบประมาณนี้หกคนโอบ
ประมาณนั้นบ่
ประมาณนั้น น่าจะความความกว้าง หนึ่ง สองสามสี่คิดว่าน่าจะสี่เมตรนะบ่โบ
จะเบิ่งปูนหรือว่าจะแตกต่างจากปูนทั่วไปว่าจะปะ
แตกต่างนะ
มันจะเป็นปูนอาจจะแรงเนาะ
โอ้เห็นเห็นเห็น
พี่มองไปฝั่งนี้มาจับเลย อ๋อมาจากฝั่งนี้
เลี้ยงไส้ลายบ่บ่โบ
เลี้ยงใส่ลายเลยบ่
อ๋อ เป็นแบบว่าประติมากรรม ประติมากรรมงานก่อสร้างเลยทุกคนมึง เสาเสาตอหม้อหนึ่งนี่ สร้างบ้านบ่ฮู้ได้จาก สิบหลังบ่ฮู้เพิ่นสิมีเลขรหัสเพิ่นได้บ่โบนี่
ว้า
เพิ่นมีเลขรหัสเพิ่นบ่อันนี้ยังนี่
ฮะ จากคนมาเอาไปบ่
บ่แล้วเพิ่นก็สิจำของเพิ่นแล้วนี่เพิ่นสิมี เห็นบ่ อันนี้เลขอันนี้
บ่จับ นี่ก็เป็นสิ่งก่อสร้างนะ ในความคิดเจ้ามามันนี่จะมาเพื่อหยัง
เบิ่ง
เบิ่งซื่อๆนี่นะ
เบิ่งซื่อๆนี่แหละ
เอ้าบ่เสียเวลาบ่บ่นอนอยู่ห้องบ่นอนอยู่ห้องสบายกว่าดิ
ข่อยเบิ่งแล้วยังบ่พอเด้บ่บ่ข่อยเก็บภาพบรรยากาศเอาให้คนเบิ่งคือกัน บางคนน่ะอาจสิณตอนนี้ช่วงเวลาของการก่อสร้างหลายคนก็อาจจะบ่ได้เห็นนะ นี่เฮานี่บวกสายพิสูจน์อยู่แล้วอยากเห็นอยากเบิ่งว่ามันใหญ่แท้บ่ มันเวอร์วังขนาดใดต้องมาพิสูจน์นี่แหละว่ายืนเทียบมันเลยนี่ จะถ่ายบ่ค่อยนี่เนาะ เปรียบได้จักเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น <laughs> ถ้าคอยเป็นเนื้อปูนนี่นะ <laughs> ได้บ่
จังซี้ข่อยถามเจ้าไปหยังอยากคืออยากมาจะคือบ่นอนอยู่บ้าน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฮอดอยู่บ่ ข่อยบ่อยากนอน
สบายกว่า
ข่อยอยากมาเบิ่งข่อยอยาก เดินทางข่อยอยากท่องเที่ยวข่อยอยากเห็นสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดสิ่งที่ประเทศไทยเพิ่นสร้าง
อ๋อจังซั่น
ข่อยบ่อยากอยู่ในในบ้าน อยู่ข่อยมานี่ข่อยมีความสุขข่อยได้เห็นข่อยได้เบิ่งข่อยได้ถ่ายทอดสิ่งที่สวยงามแบบนี้สิ่งที่อลังการแบบนี้ให้คนได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเฉพาะแต่ในอ่า คนไทยเบิ่งเนาะเฮาเฮาเอาไปให้ คนทั้งโลกเบิ่งคนบ้านเฮาได้เห็นนี่ประเทศไทยมีนะรถไฟฟ้าเพิ่นสร้างแล้วนะนี่อันนี้ความเร็วสูงของแท้ได้นี่เลย
ของแท้บ่
ของแท้นี่
เบิ่งส่ำนี้อะบ่จะบ่พอเดี๋ยวเราไปซอกหาเบิ่งใกล้ๆอีกไป
ไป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 เบิ่งกันไปไป
ไป โอ้โห
โอ้ โห รถอันนี้บ่ นี่บ่มาจาก
เพิ่นใส่อันนี้ยกได้บ่แจ๊บ
อันนี้บ่มันใช้ยกนะ
เพิ่นเอิ้นแค่เลือดหยังนี่บ่แจ๊บเนี่ย
แต่บ่เป็นรถน้อยเนาะ
บ่แม่นรถเด้
โอ้
มาสร้างว่ารถเจ้า
ที่เป็นรถ
ฮะ
คิดว่าเป็นรถรถเทศรถยังว่ามัน มันเป็นคานเป็นยังสักอย่างเลยครับ
เงึดอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยเงินเนี่ยเห็นยังวันว่างแต่เป็นเห็นยังไงโอ้โหเป็นหลอกๆเลย นี่นี่นี่ โอ้ เพิ่นเอามาซบใส่กันแบบนี้ได้ป่ะโห
อ๋อนี่เนาะนี่เนาะ
เออ
เพิ่นเอามาใส่กันเนาะบ่แจ๊บเนาะ
โอ้มันคือว่าเพิ่นโอ้มาโอ้
โอ้ อา อย่างเร็วตกใจเลยบ่แจ๊บ อ่า
ตกใจเลยเมื่อกี้ มาคือมันยินเสียงปื๊ดปื๊ดเลยนะ
มาอย่างเร็วนะบ่แจ๊บเนาะ
แต่กับเพิ่นอยู่ล็อกนั่นแหละเพิ่นอยู่ล็อกคนละล็อกคนละเด่นมาโอ้
พาบ่แจ๊บเอาบ่แจ๊บข่อยสิถ่ายรูปให้เจ้าเด้อ
ถ่ายมาเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสิ่งที่สงสัยนะครับเขาเห็นเนี่ยเพิ่นยกมาใส่นี่
ถ่ายถ่ายมาเลย อันนี้เด้ออันนี้เด้อถ่ายได้เด้อให้ ภาษายังหันภาษาญี่ปุ่นได้
โอ้โหภาษายังน้อยบ่แจ๊บเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นบ่
ไปบ่แจ๊บไป ไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป
ไป
โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่สงสัยนะพี่น้องเนาะ ไปเอาไปเบิ่งต่ออีกพี่น้องเอ้ยด้วยความที่อยากรู้และอยากเห็นนะท่านผู้ชมครับวันนี้มาสัมผัสกับบ่าวแจ๊บนะฮะบ่าวแจ๊บโครงการนี้จักล้านรู้บ่บ่ฮู้เด้บ่าวแจ๊บ
โอ้โหมันนับเป็น
ต้องถามเอฟ ซี เพิ่นเด้บ่าวแจ๊บเอ้ย
นับเป็นล้านได้
เป็นเท่าไหร่เป็นหมื่นล้านบ่ล้านล้านบ่
แสน ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน
โอ้โห
ต้องเป็นแบบนั้นแน่
เอาหันหน้ามาสิถ่ายรูปให้นี่ โอ้ไปบ่าวแจ๊บ เป็นยังไงบ่าวแจ๊บเป็นยังไง
โอ้สุดยอดบาโบ
สุดยอดอีกแล้วเจ้า
โอ้โห ก่อสร้างโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือมนุษย์สร้าง
เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวแจ๊บเอาดีเอาดีๆเจ้าตื่นเต้นดีๆเนี่ย
นี่เจ้าคิดว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวสร้างหรือเป็นคนสร้าง
เอากับแรงงานต่างด้าวเด้เป็นกรรมกรเด้
ใส่คือบ่เห็นแต่คน
เอาเพิ่นไปไสเนาะซั่นเนาะ
ห่านเจ้านี่เว้ามั่วแล้วบ่โห
โอ้ย เอาว่าเจ็บเพิ่นก็ใช้แต่กรรมกรตัวคนงานในการก่อสร้างเพิ่นบ่ได้ใช้
แม่นอยู่
คนไทยเด้นี่ผมที่พุ่นน่ะป๊อ
ไอ้คนงานน่ะแม่นในแบกปูนคนทรายนี่แม่นอยู่จานน่ะแต่ว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นเป็นผู้ออกแบบเพิ่นเป็นผู้คิดเนาะให้เจ้าคิดเจ้าคิดได้บ่ถามนะเอาถามเจ้าจากใจใจเลยบ่โบ้
โธ่ โอ ยข่อยก็ใช้แค่แรงงานแล้วบ่แจ๊บข่อยบ่สามารถคิด
เออ
บ่สามารถออกแบบบ่สามารถไปเฮ็ดได้เด้บ่แจ๊บ
โอ้ยพี่เพิ่นเฮ็ดใหญ่เฮ็ดเฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตเลยเนาะบ่โบเนาะ
เจ้าเงินอีหยังเอา
งึดความคิดของเพิ่นนี่คืองึดหลายอย่างนะแต่ว่าอันดับแรกคือความคิดในการที่จะมาเฮ็ดออกเป็นรูปแบบ
เอา
สร้างตั้งแท่นอันนี้ขึ้นมานี่แท่นอีหยังนี่เสานี่นะเพิ่นเอิ้นว่าหยังตอหม้อนี่นะ
อืม ตอหม้อทั้งลุมอันนี้คือเสา
อันนี้เสาบ่
แต่ว่าทั้งเทิงเพิ่นเอียงเนาะทั้งเทิงอะเนาะ
โอ้ทางเทิงนั่นน่าสิเป็นละล่างบ่
เอาเจ้าเงิดติ
เอาเจ้าบ่งึดดิข่อยยังบ่เห็นเลยเพิ่นเอาเทปูนกันไดมาเทกันไดนี่
เอา อยู่ประเทศลาวบ่เคยเฮ็ดกันให้เจ้าบ่เงิดบ่
ประเทศลาวตามพื้นได้จานแม่นบ่
ว้าก็มีเสากันเด้
มีบ่
เจ้าภูเขาเด้
ข่อยบ่เคยไปเบิ่งเทื่อแล้วบ่ฮะ
บ่เคยไปข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อ แต่มื้อนี้ข้อยได้มาเห็นนี่บ่แจ๊บข้อยได้มาเห็นแบบใกล้ชิดเลยเด้
มาเห็นในประเทศไทย เจ้าเจ้ามาเบิ่งไปนี่เจ้าบ่อนุญาต คนไทยเพิ่นว่าเจ้าบ่มาเบิ่งของเพิ่นนี่ทั่วทิศทั่วแดนแบบนี้ฮะเจ้าขออภัยเดี๋ยวนี้
ที่แรกข้อยก็ย้านอยู่เด้แต่ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เพิ่นได้ผ่านอยู่
อ๋อ โอ
แต่ส่วนที่เพิ่นบ่ให้เข้าไปคือส่วนที่เพิ่นกำลังก่อสร้าง
้ โอ
บ่แจ๊บ้เด้เพราะว่าเป็นเส้นทางคู่ขนานทางบ้านประชาชนเด้
อ๋อ
นะบ่แจ๊บนะและส่วนนี้เพิ่นยังบ่ทันก่อสร้างเพิ่นอาจจะให้เข้ามาได้เด้เป็นถนนเด้กลับรถไปตรงนั้นเด้
อ๋อ เพิ่นอะไรเพิ่นบ่ให้เขาเพิ่นสิกั้นไว้แม่นบ่เพิ่นสิเฮ็ด
แม่นแม่นแม่นเพิ่นจะกั้นไว้เด้อันใดเพิ่นบ่ให้เข้าเด้บ่แจ๊บื
อ๋อ อ ม
นี่จะเห็นบ่นี่จะเห็นบ่นี่จะเห็นบ่
โอ้
นี่แหละคนไทยคิด
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หา
เพิ่นเอามาบดยังสลดอันนี้ซั่นเพิ่นลาดย่างว่าซั่น
มันก็สิบด ถนนนี่แหละเวลาเฮ็ดถนนชาวบ้านแบบว่าเสียหายมันก็ซ่อมคืนให้เด้
อ๋อซ่อมคืนให้คนได้ใช้ได้เที่ยวก่อน
นั่นแหละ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 จะเห็นว่ารถไฟผ่านมานะ
อ๋อ เพิ่นเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยเนาะ โอ้
เออจั่งซั้นตัวบ่าวแจ๊บเอ๋ยนะ
บ่บูบ่นี่นี่นี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่สิเฮ็ดบ่อนคนไปนั่งเล่นบ่นั่น
บ่แม่นคนนั่งเล่นแล้วเพิ่นกำลังก่อสร้างยกขึ้นไปเด้บ่าวแจ๊บ
อ้าวเฮ็ด ตัวนี้ได
ไปต่อเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่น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 ้
โอ
เห็นบ่จะเห็นบ่
ปาดโถ่บ่บู
โอ้โห
โอ้เพิ่นใส่ทุกอันเลยได้ได
เอาก็ใส่ทุกอันเลยตัวเนาะ
อ๋อ
สิบ่ใส่ทุกอันได้จังไดจะเบิ่งจังได๋พุ่นน่ะยาวไปพี่น้องเอ้ยนะ
เสา เพิ่นเฮ็ดเสานี่แล้วก่อนแล้วเพิ่นจะเอาอันมาวางใส่เนาะซั่น
แม่นแม่นแม่นข้อยว่าสิ่งที่ยากที่สุด้คือเสานี่แหละบ่แจ๊บ
โอ เนาะ
เสานี่แหละสิ่งที่ยากที่สุดเลย
ปูนใส่เท่าใดเด้เสาต้นหนึ่งใหญ่ซะขนาดนี้ผัดใส่หลายต้นนี่แค่แค่สายตาเขาแนมเห็นนี่บ่ฮู้กี่ต้นต่อกี่ต้นเลยนะนี่
ว้า โอ้
อ๋อ
ยบ่ฮู้แล้วว่าจักต้นจักกี่ต้นนะ
ต้น ถ้าเฮ็ดสักสี่ห้ากิโลพอคิดออกนี่เฮ็ดเป็นร้อยกิโลนี่ป้าต้องบ่ไหวแล้วบ่โบกนี่
นี่เห็นบ่บ่แจ๊บเห็นบ่เนี่ย จะเบิ่งใกล้ๆนะโอ้
เอา
พุ่นน่ะ
ยคุณเนาะ เสาแฮงใหญ่เลย
เอ อถูกพี่น้องเลยนะ
โอ
ยาว้ไปยาวไป ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่ช่วงบางปะอินกับบ่าวแจ๊บเด้อเนี่ยครับเขาว่าเส้นทางนี้จะผ่านไปถนนเนาะพี่น้องก็เลยจะมากลับรถตรงใต้สะพานนี้
โอ้ ครับ
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านมาเพิ่นอนุญาตให้ผ่านอยู่นะบ่าวแจ๊บเนาะ
โอ้ครับผมครับครับแมนแมน
อ่ะอันนี้แหละคือเรื่องเล่าวที่เราได้ไปเห็นและไปสัมผัสนะเมื่อกี้รถไฟแล่นผ่านอย่างเร็วเลยเนาะ
ครับผม โอ้ยอย่างเลย
รถไฟตื่นเต้นเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
รถไฟตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็เอาละพี่น้องคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบกับบ่าวแจ๊บก็ฝากทางผู้ชมไว้นะฮะให้เบิ่งนะทางและที่มักและชื่นชอบเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยบ่าวแจ๊บ
ครับ
เป็นกำลังใจให้เราสองคนนำเนาะ
ครับผม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะบ่าวแจ๊บเนาะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญไปสนับสนุนบ่าวแจ๊บทางช่องบ่าวแจ๊บสตอรี่ชีวิตนะฮะ
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บทุกคน
บ่าวแจ๊บพอมันบ่
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บทุกคน
นะ บ่าวโบ้โชล่า สຽงแคนลาวพี่น้องเอ้ยคลิปวิดีโอนี้สำบายดีสวัสดีครับบ่าวแจ๊บโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับผ้
ย
มโอ้
มุมนี้มุมนี้อย่ามามุมนี้ก่อน
โอ้มานี่เห็นแบบว่านี่น้องบ่าวเนาะป้า
นี
เต่อ พอปานพาดภาพวาดไว้ได้นี่
อืม ไปบ่าวแจ๊บไปไป
ไปไป
นี่ขึ้นมาถนนใหญ่ก่อนจะไปสัน
คือมาเบิ่งก่อนคักๆเต็มตาก่อนเนาะ
อ้าวนี่
อื ม